สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้แนวทางฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ 18 นะครับ เมษายนคริสตศักราช 2020 นะครับ ก็ เป็นฮานอยพิเศษที่ทางเว็บไซต์เขาออกเองอะเนาะนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าเว็บไซต์ไหนแต่เป็นสมาชิก คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับนะแล้วก็เปิดดูทาง YouTube นี่แหละนะครับ มีผลฮานอยพิเศษ ก็เลยนำมาคำนวณเพื่อแบ่งปันให้สมาชิกนะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับผม เป็นเพียงการคำนวณจากผล ฮานอยย้อนหลังนะครับ จากผลหวยย้อนหลังแล้วกันนะครับ ไม่ได้รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางในการศึกษา เอาไว้เป็นแนวทางในการเรียนรู้กันแล้วกันนะครับ ดูแล้วชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ไปยังกลุ่มไปยังเพจต่างๆที่ชื่นชอบในเรื่องราวเดียวกัน ผมจะเผยแพร่คลิปนี้บน YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV แล้วก็เพจ Facebook กิตติคนคำนวณนะครับ 2 ช่องทาง ก็สามารถ กดติดตามกดถูกใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับบน YouTube Channel และพร้อมทั้ง เลือกรับการแจ้งเตือนข้อมูลทั้งหมดนะครับผม กิตติคนคำนวณเปิดรับทุกการสนับสนุนนะครับ ยินดี ต้อนรับทุกการสนับสนุน เป็นอย่างยิ่งนะครับผม โอเค2 4 5 เมื่อวานนะครับ นี่คือผล 3 ตัวบน 2 ตัวล่าง 2 9 ครับ 2 มาบนมาล่างเลยนะ ผมก็พูดไว้อยู่นะเมื่อวานเนี่ย เพราะผมเอา 2 เป็นตัวรองอันดับสุดท้ายนะครับ เอา 2 เป็นตัวรองอันดับสุดท้าย แล้วก็คาดว่ามันก็เด่นจริงๆ เด่นล่างเนาะเด่นบนหลักร้อย ผมสรุปผลงานไปแล้วนะครับเมื่อวานนะครับ แต่ก็ย้อนมาโชว์อีกนิดนึง4 กับ 5 วางตรงเป๊ะเลยนะครับ4หลัก 10 5 หลักหน่วย เพราะฉะนั้น 2 ตัวบนก็เข้านะครับ 2 ตัวล่างก็เข้าตัวกลับนะครับนะไอ้ที่ตัวเน้นนะ ไอ้ตัวรองก็มี 2 9 ตรงอยู่นะ แต่ว่ามันเป็นชุด 50 ตัว 25 ชุดนะเนาะ ส่วน 3 ตัวบนนะครับ ก็เข้า 3 ตัวตรงเลยนะครับ ผมดีใจจริงๆ <laughs> แต่ผมไม่ได้กำไร เพราะผม ไม่มี ที่ให้ลงทุนนะครับนะ บอกตรงเลยผมคำนวณเฉยๆ โอเค มาที่วันนี้นะครับ อย่างที่เห็นอยู่ตรงหน้านะ 35602 สูตรนี้เดินดีมาตั้งแต่ก่อนวันที่ 1 เมษายนแล้วนะ ใช้ได้กับทั้ง นะครับใช้ได้กับทั้งหวยฮานอยจริงๆนะครับแล้วก็หวยพิเศษฮานอยพิเศษนี่ด้วย ผมใช้สูตรเดียวกันนะ ก็ไม่น่าเชื่อว่า มันจะบังเอิญ คำนวณได้ด้วยนะครับซึ่งตอนแรกผมก็คำนวณให้สมาชิกได้ดูไว้เป็นข้อมูลเฉยๆนะครับทำไปทำมามันใช้ได้ด้วย เดี๋ยวผมจะขยายผลไปใช้สูตรนี้กับหวยลาวหวยไทยด้วย มันใช้ได้เลยนะ ท่านใดต้องการสูตรติดต่อได้นะครับผมนะ กับฮานอยเนี่ย ใช้ได้โอ้โหเข้าเกือบทุกวันนะครับ มีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างและแต่ก็มีเลขติดเด่นแน่นอน นะครับจากเลข5ตัว กับหวยไทยกับหวยลาวเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองจะใช้วิธีการนี้ ไปตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังดูว่า ไล่ย้อนหลังไปทีละงวดทีละงวดมันจะเข้าไหม5 6บนนะครับเด่น5รอง6 3 0ล่างเด่น3รอง0นะครับผมก็จะวินเลขชุด2ตัวก่อนนะ จากเลขเด่นนะ5 3 5 6 5 0 5 2ลืม55ได้ไง3 3 3 5 3 6 3 0 3 2นะครับ ถ้าเชื่อมันในเลขวิ่งผมนะครับเลขเด่นนะก็ เอาเฉพาะนี่แหละ10ชุดนี่แหละนะครับ เอาเฉพาะ10ชุดถ้ากลัวว่า10ชุดมันจะแป๊กนะครับก็กลับด้วยนะครับกลับด้วย5 3 3 5 5 6 6 5 5 0 0 5อะไรพวกนี้ก็จะเป็น20ชุด 20 <laughs> ชุดนะครับ ก็ไม่ถึงหรอกเพราะ35กับ53มันกลับอยู่ในตัวอยู่แล้วเนี่ย นะครับ บนล่างก็จะประมาณ38ชุดเนาะ36 38ชุด โอเคหากแนวทางมัน10 20นะครับ แต่ถ้าเชื่อในเลขวิ่งอ่ะผมว่า5จะมาบนแน่นอน3จะมาล่างแน่นอนก็ตามนี้เลยแค่10ชุดพอ นะครับมาที่แนวทางเพิ่มเติมนะครับไม่ใช่เพิ่มเติมสิแนวทาง ลองนะครับ63 65 66 60 62 03 05 06 00 02ตัวรองอันดับสุดท้ายผมเอาเลข2เป็นตัวรองอันดับสุดท้ายอีกแล้วนะ <laughs> แล้ว2ก็มา1 2 3 3 วันติดต่อกันแล้วนะ เมื่อวานนี้มาทั้งบนทั้งล่างเลย วันนี้ผมให้เป็นตัวรองอันดับสุดท้ายด้วย 2 3 2 5 2 6 2 0 2 2 แต่ถ้าท่านใดชอบเลข2ก็สามารถ เอาไปต่อยอดเพิ่มเติมได้นะครับนะ ทั้งหมด 25 ชุดนะครับ มันกลับอยู่ในตัวอยู่แล้ว บนล่างก็ 50 ชุด บนล่าง 50 ชุดนะครับ ก็ ถ้าแนวทางนี้ยังเยอะไม่พอนะครับ ยังเยอะไม่พอ <laughs> ผมจะเพิ่มแนวทางให้อีกนะครับ คือแนวทางเพิ่มเติมเนาะ เอาเลขเด่นไปวิน กับเลขดับในวันนี้ครับ ก็จะมี 4 นะ 5 4 5 4 5 7 5 8 5 9 แล้วก็ 51 นะครับ เลขดับทั้งหมด 5 ตัว 4 7 8 9 1 3 4 3 7 3 8 3 9 3 1 มันเยอะไปกิตติตัดให้หน่อยก็ตัดให้ได้นะครับนะ แต่ความเป็นไปได้มันก็จะลดลงเนาะอันนี้เข้าใจตรงกันนะครับ ความเป็นไปได้ก็จะลดลงความเสี่ยงก็จะเพิ่มขึ้น แต่ส่วน นักเล่น นักเสี่ยงโชคส่วนใหญ่ก็ชอบน้อยๆนะครับมาก็มานะครับไม่มาก็คือไม่มา <laughs> ผมก็จะเน้นให้ ครับ 5 6 5 3 5 0 นะครับ 30 36ผมจะไม่เน้นเลขเบิ้ลเนาะเพราะว่าอย่างที่ผมเคยคุยไปนั่นแหละนะครับโอกาสมันจะมาก็มีแหละแต่โอกาสมันน้อยครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มันน้อย ส่วน35นะครับเป็นตัวกลับกับ53ผมก็จะวง ไว้เป็นธรรมเนียมแล้วกัน วงไว้เป็นธรรมเนียมนะครับแต่ก็จะไม่นับนะเพราะเวลา ไปใช้งานก็เอาไปกลับเองแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับเลขที่เด่นเมื่อวานแต่ไม่มีในวันนี้นะครับก็จะมีเลข4กับเลข9เนาะ เมื่อวาน5 4 4 5มาเนาะ9นะครับ39กับ59นะ34จะมาไหมเนาะ ผมเน้นที่ 32 นะครับนะทั้งหมด8ชุดนะครับไม่นับชุดนี้ชุดกลับนะ ก็ ถ้าใครเชื่อมั่นในเลขวิ่งผมนะครับ
ฟังคนเดียวเบิ่งคนเดียวบ่ต้องเพื่อ
เลขเด่นผมนะครับก็ เอาไปวางบนวางล่างตามที่ผมเน้นให้เลยนะครับแต่ถ้า เพิ่มความเป็นไปได้นะครับลดความเสี่ยงก็ ที่ผมวงให้เนี่ย ก็เชื่ออยู่แล้วก็เอาไป วางทั้งบนทั้งล่างแล้วก็กลับด้วยนะครับนะ แต่ถ้าอยากเพิ่มความเป็นไปได้ก็25ชุดนี้เลยวางบนวางล่าง50ชุด มาที่แนวทาง3ตัวบนนะครับ3ตัวบน แบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หาม วันนี้ผมช้าหน่อยผมขี้โม้ผลงานเมื่อวานเดี๋ยว3 5 6 3 5 0 3 5 2 5 6 0 5 6 2 6 0 2 6 0 3 0 2 3 0 2 5สุดท้าย2 3 6นะครับทั้งหมด10ชุดนะครับนะก็ เยอะไหมไม่เยอะหรอก ถ้ามันมาแค่โต๊ะตัวเดียวนี่ก็กำไรแล้วครับผมนะ ก็มีบางท่านเนาะ บอกว่ามันเยอะจะให้ จะยังไงอะ <laughs> นะครับถ้ามันไม่มาชุดเดียวก็เยอะครับผมนะเพราะฉะนั้น เอาที่ความเสี่ยงน้อยๆดีกว่านะครับนะ การลงทุนนะมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับนะ คุณจะลงทุน แบบไหนก็แล้วแต่นะครับ จะซื้อแค่ตัวเดียวซื้อแค่ชุดเดียวนะครับเล่นแค่ชุดเดียว ถ้ามันไม่มานะครับ ก็คือขาดทุนนะครับแต่ถ้าคุณลงทุน10ชุดหรือ100ชุด ถ้ามันมา <laughs> ถ้ามันไม่มาก็คือมันไม่มานะครับก็คือได้ลงทุนนะแต่ถ้ามันมานะครับความหมายมันเดียวกันนั่นแหละนะครับ แต่ผลกำไรมันอาจจะลดหล่อนลงไปนะครับเพราะฉะนั้น แล้วผมว่าเข้าใจอยู่แล้วแหละนะครับแต่หลายๆท่านต้องการกำไรที่มันเยอะ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกผมเข้าใจอยู่นะ โอเค นี่คือแนวทางเพิ่มเติมนะครับ4 7 8 9 1เลขดับวินเป็นเลขชุด3ตัวกับเลขเด่นนะครับ4 5 6โหชอบมากเลย7 5 6โอ้โห5 6 7ชอบอีก8 5 6 9 5 6 1 5 6โอเคนะผมจะเน้นให้ผมก็เน้นให้ทุกวันนั่นแหละนะครับนะ มาที่ตัวเน้นนะครับผมจะเน้นทุกชุดที่มีเลข5กับเลข6นะครับ3 5 6 6 5 6 0ผมคาดการณ์ว่า5จะมาเลขหลักหน่วยหรือหลัก0หรือหลัก10นะครับ เพราะฉะนั้นสลับได้นะถ้าเชื่อมั่นในแนวทางที่ผม แนะนำไว้นะครับแล้วก็5 6 2นี่ก็เช่นกัน มาที่แนวทางเพิ่มเติมนะครับผมก็จะเน้น กับตัวเลขที่มันติดเด่นเมื่อวานนะครับนี่4เนาะ ก็มี4 5 6เนี่ยแล้วก็9ด้วยนะครับ9 5 6ทั้งหมด5ชุดนะครับ ทั้งหมด5ชุด มาที่แนวทางเพิ่มเติมอันดับสุดท้ายนะครับ แนวทางเพิ่มเติมอันดับสุดท้าย ก็คือเลขดับนะครับ อ้าวปากกาผมหมึกหมด4 7 8 4 7 9 4 7 1นะครับ7 8 9 7 8 1 8 9 1 8 9 4 9 1 4 9 1 7สุดท้าย1 4 8 3ตัวนี่ทั้งหมด เท่าไหร่ครับ25ชุดนะ ก็ ไม่เยอะหรอกถ้ามันมาอันนี้ผมจะย้ำคำเดิมเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเชื่อมั่นในแนวทางของผมนะครับในตัวเลขเด่นของผมก็ เอาแค่15ชุดนี่พอนะครับ หรือถ้าเชื่อมากๆเอาแค่10ชุดนี่พอนะครับ แต่ถ้าเชื่อมากมากก็1 2 3 4 5 5ชุดพอนะครับ ผมทำให้ดูเยอะๆเนี่ย ก็เน้นให้อยู่นะ <laughs> หลายๆท่านไม่เข้าใจนะครับดูผ่านๆดูไม่จบไม่ฟังที่พูดไม่ฟังที่ผมแนะนำนะครับไม่ฟังที่ผมบรรยายนะครับนะก็มันเยอะจัง <laughs> นะครับอยากให้ดู แล้วก็ฟังที่ผมแนะนำด้วยนะครับนะ คือ จะพูดยังไงอะ <laughs> ทั้งๆที่ผมพูดอย่างนี้อยู่ ทุกๆวันนะครับนะทุกๆคลิปนะ ต่อให้ผมเน้นให้3ตัวชุดเดียว2ตัวบนล่างอย่างละชุดนะครับ ถ้ามันไม่มานะมันก็คือไม่มานะครับนะ เพราะฉะนั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม